สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกครั้งในรายการรวยเกษตรรวยสุขภาพกับชายนี่ค่ะ
รายการดีๆที่จะนำความร่ำรวยและความมีสุขภาพดีทั้งกายใจมาสู่ท่านผู้ชมนะครับ
โอ้โหวันนี้ท่านอาจารย์มาด้วยเสื้อผ้าไหมสวยเลยนะคะวันนี้
อันนี้มีมีตำนานนะท่านประธาน
ตำนานยังไง
คือมีความเป็นมาเป็นไหมทำมือ made made in Thailand
อืม อืม
แล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ handmade
มีใครทำให้ไหมเนี่ย
handmade ทำด้วยมือทอถักทอย้อมคือตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะ
<laughs> ค่ะ อืมอย่างนั้นเลย
พี่สาวเขาทำให้เป็นพิเศษ
อ๋อพี่สาวทำให้โหน่ารักมาก
เขาบอกว่า จะมาออกรายการทีวี
อ่าก็เลยทำให้ว่างั้นเถอะ
ทำให้มาสวยไหม
สวยค่ะสวยค่ะ
ครับเนี่ย ไม่น้อยหน้าท่านประธานเดี๋ยวกลัวจะน้อยหน้าเพราะว่าท่านประธานสวยขึ้นทุกวัน
อ่ะ <laughs> ก็ไม่รอ
แล้วเราขี้เหร่ลงทุกทีมก็น่าเกลียดนะครับก็เลยว่า
<laughs> ไม่ได้เลยใช่ไหม
พยายามอัพ
ไม่มีใครชมเราก็ชมกันเองอยู่นี่แหละใช่ไหมท่านอาจารย์
ครับ คือสิ่งสำคัญของคนเราพอตื่นขึ้นมามองกระจกต้องชมตัวเองก่อน
ก็ ค่ะ ใช่
ก่อนที่คุณจะไปชมคนอื่น
ต้องชมตัวเองก่อน
ต้องตัวเองก่อนเลย
เขาเรียกว่ากตัญญูต่อสังขารว่างั้นเถอะนะคะท่านผู้ชม
ถูกต้อง ไม่ใช่โอ้โหไปชื่นชมแต่คนอื่นแล้วตัวเองนี่มาถล่มเอาด่ามันทุกวันแล้วมันจะพามันจะมีแรงพาทำมาหากินเหรอครับใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
ฉะนั้นตื่นขึ้นมามองกระจกปุ๊บท่านผู้ชมล้างหน้าไม่ล้างหน้าไม่สำคัญ
ค่ะ
โอ้ยหล่อเอ้ยสวยเอาเข้าไปชมเข้าไปนะครับ
<laughs> แต่จริงนะตรงนี้เออ
เคล็ดลับการมีสุขภาพดีอย่างหนึ่งก็ต้องทำแบบนี้ฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะวันนี้ท่านอาจารย์เราเรื่องอะไรกันดีโอ้โหเรามี
ครับ วันนี้เรามีเนี่ยฮะ
สารบำรุงหน้ายาง
ครับ
วันวันวันมาโชว์ก็ต้องเป็นเรื่องนี้ค่ะ
เอาใจเอาใจพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา
ทั่วประเทศเลย
เพราะว่าประเทศไทยนี่ ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นประเทศที่ผลิตยางพาราได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยตอนนี้ส่งออกยางพาราอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องนอกจากข้าวแล้วก็ยังมียางอีกและอีกหลายๆอย่างนะคะท่านผู้ชมอืม
ครับ ครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยนำเรื่องราวจากที่ต่างๆ
ค่ะ
ที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้นำผลิตภัณฑ์บำรุงหน้ายางตราวันวันวันไปใช้แล้วประทับใจอยากจะบอกต่อ
ค่ะซึ่งวันนี้มีหลายเคสเหลือเกินนะคะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามชมให้ได้เพราะว่าบางเคสถึงขั้นท้าทายเราว่าถ้าเกิดว่าใช้แล้วไม่ดีผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด <laughs> ค่ะเป็นอย่างนั้นอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู
ครับ เรา ครับถึงขั้นจะเอาตำรวจไปจับกันเลย นะฮะ ถ้าจับก็ท่านประธานเจอก่อน
<laughs> นะคะ
วันนี้เราจะลงไปที่ภาคใต้แล้วก็ไปที่อำเภอเขาชัยสน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไปหลายๆที่เลยนะคะไปหลายๆที่เลยค่ะ
ท่าน บุคคลท่านนี้ก็คือว่าท่านก็เป็นท่านรองอบตนะฮะ
ค่ะ
คุณเสถียร
ซึ่งวันนี้เรามีหลายเคสเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่ามีเคสไหนบ้างนะเพราะเยอะเหลือเกินนะคะค่ะเชิญค่ะ
ครับ อืมครับครับไปดูกันครับ ใช่ไหม
ท่านผู้ชมคะขณะนี้นชนและท่านอาจารย์เวชพลนะคะเราได้มาเยี่ยมเยียนนะคะผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Shiny ของเราค่ะและก็ประทับใจซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านป่าเลตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงและขณะนี้เนี่ยก็ยืนอยู่กับเจ้าของสวนสวนทั้งสองท่านนะคะนั่นคือท่านรองนายกเสถียรพฤกษ์ปัญจะและก็พี่นิยมนะคะแล้วเดี๋ยวต้องถามนิดนึงค่ะว่าท่านรองกับพี่นิยมเนี่ยได้เริ่มต้นเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของเรา
คือเริ่มต้นในใช้ผลิตภัณฑ์ในสาร
สารทานายาง
สารทานยางครับ
ค่ะเอ๊ะ
อืม
ทั้งหมดตรงนี้นี่คือสวนนี่กี่ไร่คะ
ประมาณห้าไร่ครับ
ตรงนี้ประมาณห้าไร่อายุ
อะไร นี่ยางกี่ปีแล้วเนี่ย
อืม
ยางประมาณสิบสิบปี
อ๋อยางประมาณสิบปีก็เปิดกรีดได้พอสมควรแล้วค่ะ
กี่ปี ครับ
ครับครับ
ทีนี้แต่ก่อนเนี่ยคือก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยทั่วไปปีใช้อินทรีย์อินทรีย์เคมี
อินทรีย์บ้างอินทรีย์เคมีทั่วๆไป
เคมี
ครับ
แล้วผลเป็นยังไงคะตอนที่ใช้
ทั่วไป คือในช่วงแรกนะ
ค่ะ
ที่ผมสังเกตนะตรงนี้เป็นสังเกตเพราะส่วนมากผมเป็นคนที่ชอบทดลอง
อ๋อชอบทดลอง
อืม
ชอบทดลองครับก็ปุ๋ยมาถึงใช้ใช้บางบางยี่ห้อเนี่ยใช้มันก็ไม่ได้ผลนะแต่คือแต่ก็ไม่ไม่ไม่ว่าก็หรอก
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะใช่
ผมว่ามันอาจจะ เป็นเป็นสภาพของดินอะไรเหล่านี้แต่
อืม ใช่มีมี
อืม
บังเอิญตอนหลังก็ได้ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
กระจายจำพวกเคมี
ค่ะ
เพื่อต้องการทดลองพิสูจน์เออก็รับรับรองว่า
ครับ
มันสามเดือนได้ผล
อ๋อใช้ปุ๋ยบางตัวเขารับรองว่าสามเดือนได้ผลแต่
อ่า
สามเดือนได้ผล
ปรากฏว่าเป็นไงคะ
ไม่ได้ผลครับ
ปุ๋ยตัวนั้นคือใช้แล้วไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลไม่ได้ผล
ต้นนี้เลยไหมคะเป็นยังไงคะหมายถึงว่าน้ำยางไม่ไหล
ต้นนี้เลยครับ
ทำไมทำไม
หรือว่าไง
น้ำยางไม่ไหล
ต้องมาเจาะจงแนะนำกับต้นมาใช้กับต้นนี้
เพราะ
ทำไมไม่
ท่านท่านรอง
ตอนหลัง
ใช้กับต้นอื่น
กับพี่นิยมบอกว่าต้องมาถ่ายต้นนี้
อ่า
ตอนตอนหลังเนี่ยผมก็ได้ได้ตัวของสารสาร
ก่อนเลย ค่ะ สารทานายางใครเป็นผู้แนะนำให้ได้ใช้ตัวนี้คะ
สารทานยาง แล้วก็ คุณสุภาพมั่นคงครับ
อ๋อคุณสุภาพมั่นคงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบคำถามก่อนทำไมถึงเอามาใช้ต้นนี้แล้วต้นอื่นมันเป็นอะไรทำไมต้องใช้ต้นนี้
ต้นอื่นก็มีครับแต่ว่า
ต้นนี้
อ่า
ผมต้องการพิสูจน์ว่าต้นนี้ต้นแรก
มีปัญหาอะไร อ๋อต้นแรกอ๋อต้นแรก
เพราะว่าเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่
ครับ
มันทำตัวมีปัญหาต้นนี้คือไม่มีน้ำยาง
ใช่ครับ ไม่มีน้ำยาง
อ๋อ
แต่ตอนหลังก็มัน
อ๋อ
อ๋อ
มันมันไหลแล้วมันไหลแล้ว
อ๋อหมายถึงว่า
มันไหลนี่เพราะอะไรเพราะอะไร
อืม
เพราะเพราะเพราะหนึ่งสารตาหน้ายางตาสุภาพ
ทาหน้ายางตราวันวันวัน
ครับแล้วก็สองใจปุ๋ย
อืม
ท่านท่านลองใช้กี่ครั้งมันถึงไหล
อืม อืม
ผมผมใช้น้ำใจ ใจสารแค่ครั้งเดียวครับ
อ๋อ
ครั้ง
ใจ
ใช้สารทานะยาง
เดียว
แต่แต่ผมยัง
แค่ครั้งเดียว
คือผมไม่ไม่ทำไม่ทำแบบถูกหลักเท่าที่ควรนะครับ
อ๋อ นี่
ครับ
เพราะผม
นี่ขนาดทำไม่ถูกหลักยังใช้
คือ
ครับ
แค่ครั้งเดียวก็เห็นผลแล้วเหรอ
คือหมายความว่าใช้มั่วๆเสียง
ยังไม่ถูกหลักเพราะปกติ
<laughs> มั่วๆก็ไหลแล้วเหรอ
ตามที่น้องสุภาพบอกว่าใช้ประมาณสามเดือน
เออ ครับ ครับ
แล้วก็ตาทิ้งไว้ตาทิ้งไว้สักทีห้าครั้งอะไรแบบนี้
ครับอ๋อ
ค่ะ
แต่บังเอิญผมตาครั้งเดียวผมก็เปิดกรีดเลยใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดกรีดเลย
มันไหลเลย
อ๋อแล้วแล้วตอนตอนที่ทาแล้วทิ้งไว้
มันมันก็แล้วมา
อ๋อ
กี่วันถึงเปิดกรีด
ประมาณสิบสิบกว่าวันครับ
สิบกว่าวันทาครั้งเดียวแล้วกรีดปุ๊บเป็นยังไงคะ
ครับ ครับมันมันเริ่มไหลผมเริ่มไหลบอกเออมัน
โอ้โ
จากที่
ใช้ได้
ห
ต้นนี้มันมันหน้าแห้งมากี่กี่เดือนฮะ
อืมเองมันเป็นหลายหลายปีครับ
หลายปี
ครับ
พออายุยางสิบปีแล้วงานสิบกว่าปี
หลายปีครับดูดิดูดิ
เกือบแล้วรอดแล้วรอดแล้วไม่ไม่งั้นโดนขวานแน่เลยนะเนี่ยไหลแล้วไม่โดนแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยเริ่มทยอยหายหรือหายหมดแล้ว
มันมันเริ่มหายครับเริ่มหาย
เริ่มหายไปทีละต้นแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
อืม
แต่เนื่องจากว่าผมไม่ไม่ได้ทำเป็นสิบต
อืม
อืม
แต่ผมผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าถ้าสมมติว่าผมใช้สารทานยางหรือว่า
ยาง
ครับปุ๋ย
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเนี่ยผมเชื่อในเหลือเกินว่ามันคงดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
เอ๊ะแล้วตอนนี้ก็แสดงว่าท่านรองใช้สารทาหน้ายางพาราตราวันวันแล้วก็มีมีตัวไหนคะที่ใช้ของวันวันเรา
เอ่ออะไรกลูซานอะไร
อ๋อไคโตซานไค
ไคโต
ไก
โตซาน
ซาน
โตซานด้วยไกโตซาน
ด้วย
ตราวันวัน
แล้วก็ตะกี้เพิ่งลงน้ำมูลน้ำขาวสกัดไปด้วยค่ะ
ยังยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ครับ
เอ่อ กำลังจะเริ่มใช้เพราะเพิ่งลงไว้ที่บ้าน
ครับ ใกล้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดนี่เริ่มใช้หรือยัง
เริ่มใช้ครับเริ่ม
เริ่มใช้แล้ว
ห้าสามห้า
ครับ
อ๋อนี่ที่เห็นได้
นี่ทางฝั่งนี้
อันนี้นี่เห็นชัด ค่ะ
เป็นปุ๋ยของ
อ้าว
ค่ะ
เคมีอินทรีย์ครับ
ครับแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านเห็นเห็นสวนตัวเองเป็นอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้างรู้สึก
อันนี้อันนี้ที่พี่นิยม
ไม่เคย
ยังไงบ้าง
เห็นแล้วเป็นไง
สนใจเลย
อ๋อ ไม่เคย
อ๋อ
ผมพูด
สนใจ
ไม่เคยสนใจ
แต่วันนี้พามาดู
เออเออ
ทุกมาตรงแล้ว
เลย
เออ
ก็กลับทุกมาตรงแล้วก็กลับผมบอกเอาไป
อ๋อมีหน้าที่ส่ง
เอา
ทำแล้วก็นั่นผมจัดการเองหมด
ไม่ก็แม่บ้านก็มีหน้าที่เก็บตังค์อย่างเดียวถูกต้องแล้วค่ะดูแลเรื่องบัญชีด้านการเงินถูกต้องแล้ว
มีหน้าที่ส่ง เออ อืมอืมอืม
แต่
ค่ะ
ครับ
แต่เก่งหลายอย่างนะครับคือหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ผมบอกตนไม่ต้องกรีดนะผมกรีดคนเดียวก็ได้ ตรงสารคุณวะ
อ๋อครับ
อ๋อน่ารักมากค่ะ
เพราะคุณ คุณเป็นเป็นโรคประจำตัวอยู่ฉันต้องช่วย
ค่ะ
ท่านรอง
ค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมันได้กี่ลิตรส่วนนี้ได้กี่กิโล
เออ
ผลผลิตได้เท่าไหร่ก่อนใช้ของเราค่ะ
ก่อนก่อนหน้าที่จะใช้ของเราอ่ะ
สิบสี่ถึงสิบเก้ากิโล
อืม
อ๋อ
สูงถึงสิบเก้ากิโล
ไม่เกินสิบเก้า
สูงสุดสิบเก้ากิโล
ไม่เกินสิบเก้ากิโล
ครับ
ค่ะไม่เกินนั้นถือว่าสูงแล้วค่ะ
พอจ่ายครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
มันออกวันนั้นก็สามสิบกิโล
อ๋อจากสิบสี่ถึงสิบเก้ากิโลนี่สูงสุดแล้วครั้งแรกออกสามสิบกิโล
โอ้
ออกสามสิบกิโล
เลยนะคะ อ๋อ
แล้วก็ฝึกกรีดไปเรื่อยๆๆมันมายืนอยู่แค่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากิโล
ค่ะ
ครับนี่เราเห็นมันมันใช่มันออกมาแบบนี้นี่ตกใจไหม
อ๋อ
ก็ไม่ตกใจครับผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะปกติในส่วนนี้นะ
กลัว อ้าว ไม่ตกใจด้วย
ไม่ตกใจก็
ไม่คิดว่าเป็นเร่งเป็นอะไรไม่คิดไม่สนไม่กลัว
ไม่ไม่คิดครับเพราะผมคิดอย่างเดียวว่าถ้าต้นยางตายเนี่ยผมก็โค่นถูกไหม
ค่ะทีนี้เออ
ผมคิดง่ายๆครับ
คิดง่ายที่สุดเลย
คิดง่ายๆครับไม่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 เครียดครับ
คือถ้าตายกูโค่นอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าเราทำมันแล้วก็หวังหวังผลประโยชน์จากมัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในเมื่อมันให้ผลประโยชน์กับเราเต็มที่
อืม อืม
เราก็ภูมิใจ
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อถึงกลางอายุของมันจะปล่อยก็ปล่อยเลย
อ่ะครั้งครั้งครั้งแรกได้ขนาดนั้นแล้วครั้งที่สองได้เท่าไหร่
ครั้งที่สอง
ค่ะ
ครับ
ครั้งที่สองก็ผมผม รอเวลาประมาณสักยี่สิบกว่าวัน
อ๋อรออีกยี่สิบกว่าวันแล้วเป็นยัง
ครับ
ก็
ไงคะ
ก็ผมผมก็ตาซ้ำอีกครั้ง
อืม
พอตาซ้ำอีกครั้งวันที่สองได้
อ๋อ
เอ่อสามสิบเจ็ด
เท่าไหร่คะ โอ้โหครั้งแรกจากสิบสี่กิโลมาเป็นสามสิบครั้งที่สองห่างกันยี่สิบวันเป็นสามสิบเจ็ดโล
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดกิโล
สามสิบเจ็ดกิโล
มีอีกไหมคะมีสูงกว่านี้อีกไหมคะ
พอสามสิบเจ็ดโลมันลดต่ำที่สุดเหลือยี่สิบเก้าสามสิบ
คือคืออย่างน้อยยังไงก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเก้าสามสิบ
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเก้าสามสิบ
โลอ๋อค่ะ
ครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งที่สอง
พอครั้งที่สามขึ้นถึงสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ครับโอ้โห
สี่สิบแปดสี่สิบแปด
โอ้โหสี่สิบแปดกิโลนะคะท่านผู้ชมจากที่เริ่มต้น
ครับ
จากสิบสี่
ใช้ ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นใช้
มาเป็นสี่สิบแปด
จากที่เริ่มต้นใช้สารทาหน้ายางวัน
สี่สิบแปด
ครับ
วันของเรานะคะจากเริ่มต้นแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างมากสุดก็ไม่เคยเกินสิบเก้ากิโล
สิบเก้ากิโล
ครับ
ครั้งแรกมาที่สามสิบกิโล
สามสิบ
มาที่สามสิบเจ็ดกิโลและก็สี่สิบแปดกิโล
สี่สิบแปดกิโล
จากการใช้เพียงสามครั้งเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มมาเกือบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ลดต่ำสุดเหลือสามสิบห้าครับ
อ๋อไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าโลตอนนี้พูดถึงว่ามาตรฐานยังไงก็ได้เท่านี้แล้ว
ไม่ต่ำ
เอา
เออ
โอ้โห
เมื่อเช้าเมื่อเช้ากรีดยัง
เว้นเว้นสองเช้ากรีดเมื่อเช้าได้สามสิบสี่กว่า
โอ้โห
อ๋อค่ะเห็นผล
นะครับ
ปกติมันจะเหลือแค่สามสิบหรือสามสองอะไรแต่
ชัดเลย ค่ะ
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยมันได้สามสิบสี่ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้นี่ถือว่า
นี่ที่ผมพูดเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะโอ้โหมั่นใจมาก
ครับ
ครับ
โอ้
ถ้างั้นเนี่ยอยากให้ทาง
นี่ น้ำเสียงแบบนี้นี่โอ้โหใจมาแบบสุดๆเลย
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะได้ข่าวแว่วๆมาเมื่อสักครู่ว่าท่านรองมั่นใจถึงขั้นว่าลงทุนเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
ที่อำเภอ
ถึงขนาดซื้อล่าสุดนี่ซื้อรถใหญ่ซื้อเท่าไหร่พูดให้ชื่นใจหน่อยซื้อเท่าไหร่
ผมคิดว่า
ที่สั่งไปสั่งไปเท่าไหร่
ประมาณ กลางล่างล่าสุดใช่ไหม
ค่ะ
นี่เนี่ยที่สั่งไปเมื่อสักครู่เนี้ย
เออสองแสนกว่าครับ
สองแสนกว่านะคะ
สองแสนกว่า
ครับ
สั่งไปประมาณห้าร้อยขวด
ห้าร้อยขวด
ครับห้าร้อยกว่า
แล้วก็ไม่รวมปุ๋ยอีกสิบหกตันแล้วก็ตอนนี้ท่านรองกับพี่นิยมเป็นตัวแทนจำหน่ายอำเภอเขาชัยสน
ครับ
ใช่ครับ
นะคะจังหวัดพัทลุงค่ะเป็นยังไงคะ
ทำไมถึงกล้าสั่งตั้งห้าร้อยขวด
ผมเชื่อมั่นว่าในเมื่อในเมื่อของที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ผมไม่ติดว่าอะไร
ค่ะ
ในเมื่อมีคุณคุณภาพผมก็ต้องมั่นใจ
ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านก็จะบอกเลยแล้วคุณถ้าคุณสนใจคุณมั่นใจคุณเชื่อมั่นคุณซื้อ
โอ้โห
คุณไม่มั่นใจคุณไม่ไม่เชื่อมั่นไม่ต้องซื้อ
ค่ะแต่ผมลอง
โอ้นะครับ
ผม
ให้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
แต่ผมเห็นผมบอกว่าผมทุกสิ่งทุกอย่างผมจะต้องเอาเรื่องจริงมาบอกชาวบ้าน
อืม ครับ
ค่ะ
นั่นชื่อของผม
เพราะว่าเราเป็นผู้นำชุมชน
ได้
ใช่ครับ
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมันหลายเรื่องนะครับ
ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งผมบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อผมนำมาบอกชาวบ้านชาวบ้านไม่เชื่อผมก็ไม่ว่า
อืม อ๋อครับ
แต่เอาเรื่องจริงมาบอก
ค่ะค่ะทีนี้ก็อยากให้ทางท่านรองเนี่ยฝากความเชื่อมั่นไปถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับเออ ครับ
ครับ
ว่า
ครับ
เขาควรจะมาใช้ผลิตภัณฑ์วันวันของเราหรือเปล่าค่ะ
ที่ที่ทำสวนยางกันอยู่ทั่วประเทศกำลังดูเราอยู่เชิญครับ
ครับ ครับพี่น้องครับถ้าสมมติว่าเราสนใจมีสวนยางอะไรเหล่านี้มีปัญหาเรื่องสวนยางปรึกษาได้นะครับทั้งทางบริษัทหรือว่าตัวแทนบริษัทอะไรเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
และอีกอย่างที่ประการสำคัญนะครับ
อืม
ทุกวันยางเราก็รู้อยู่แล้วราคามันสูง
อืม
ครับ
ในเมื่อราคาสูงน้ำยางต่ำนะครับเราทำอย่างไรให้มีน้ำยางสูงและก็ราคาสูงด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับ
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
เราไม่ต้องไป เอ่อ เอ่อระแวงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะเราทำผลประโยชน์เพื่อต้องการผลประโยชน์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลูกต้นยางเพื่อต้องการรับผลประโยชน์ในเมื่อเรามีต้นยางรับผลประโยชน์ถ้าเราไม่รู้จักใช้ต้นยางให้มันมีผลประโยชน์คุ้มค่าเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะทำทำไมครับ
โอ้โหนะฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น
ครับนี่เรื่องจริงครับ
นี่เป็นข้อคิดที่
ครับ
ท่านรองก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์
สำคัญมาก
ผมมั่นใจครับ
ตราวันวันเราใช่ไหมคะ
นะครับ
ท่านลองคิดดิครับว่าสวนยางของผมแค่สี่ห้าไร่เนี่ยวันหนึ่งพันกว่าบาทครับปัจจุบันนะ
อือหื
อืม
กับวันหนึ่งเจ็ดร้อยบาทหลังจากที่ผมใช้ไอ้
อฮะ
วันวันวัน
ไอ้วันวันวันเนี่ยครับ
ครับ
น้ำยาวันวันวันเนี่ย
ครับ
เจ็ดร้อยเออพันกว่าบาทครับสองพันถึงนะครับนี่เรื่อง
ครับ
เพิ่มมาเป็น
จริงครับ
จากเจ็ดร้อย
เท่าตัวเลยนะคะรายได้
ครับ
ขึ้นมาเป็นสองพัน
เพิ่มมาเท่าตัว
สองพันถึงนะครับ
มีหนำซ้ำตอนนี้ชาวบ้านยังพากันมาซื้อที่
แต่ตอนนี้นะครับผมบอกว่า
ท่านนายกอีก
เอ่อชาวบ้านก็สนใจหลายๆคนถามว่าผมมีของดีทำไมไม่บอกผมบอกว่าเออก็บอกต่อเองคุณสนใจก็มาซื้อดิผมให้
<laughs> ครับ
ถ้าคุณต้องการเอาราคาต้นเออราคา ถูกประหยัดคุณต้องสมัครแค่ร้อยเดียว
อ่า
คุณซื้อสามขวดคุณได้กำไรแล้วผมบอกอย่างนี้
อ่า
ค่ะ
แม่เด็ดขาดจริงๆเลยครับ
นี่ผมบอกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วบอกเลยทำไมไม่บอกผมบอกผมบอกก็ได้แต่บางคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่ผมบอกคนที่เชื่อคนที่เชื่อคนที่สนใจนะครับเอาอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
เอาคนที่สนใจคนที่เชื่อ
อ่า
แต่คนที่ไม่เชื่อผมไม่ว่าหรอกไม่ไม่ไม่ต้องไปเครียดผมบอกว่า
อืมค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าของไม่ดีจริงคุณเอาไปแล้วไม่กล้าใช้คืนมาครับ
ครับ
ผมยินดีคืนให้
นั่นนะ
นี่เรื่องจริงครับ
ยินดีคืนเงินค่ะนี่
นี่คือสุดยอด
ยินดี
คือในส่วนที่บริษัทรับประกันและก็ท่านรองเองก็รับประกันเหมือนกัน
ครับ ผมบอกอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นท่านรองกับพี่นิยมมั่นใจเต็มร้อยไหมคะ
ครับ
ผมมั่นใจครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าพี่น้องชาวอำเภอก็จะสนจะสนใจนะครับผมขอกวาก
อ่า
เอ่อบ้านป่าเลสามแยกป่าเลนะครับบ้านรองตะเตียนนะครับ
อ่า
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรเลย
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสี่เจ็ด สี่สี่ห้าเก้านะครับ
อืม
ค่ะโทรมาที่เบอร์นี้นะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะนี่คือตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์สารทาหน้ายางและผลิตภัณฑ์ตราวันวันวันของเราที่จังหวัดพัทลุงแห่งนี้ค่ะ
วันวัน
สารฝันเกษตรกรรมทำเพื่อเกษตรกรเยี่ยมจริงๆ
สานฝันเกษตรกรรม ทำเพื่อเกษตรกร เยี่ยมจริงๆ
ท่านผู้ชมคะขณะนี้นชนและท่านอาจารย์เวชพลค่ะเรามาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรที่ได้ประทับใจสินค้าการเกษตรตราวันวันของเรานะคะที่พัทลุงซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านเขาย่านะคะตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สวนยางพาราของพี่บรรจบบุญฉิมนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีพี่แหม่มแล้วก็น้องฝนนะคะมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องถามพี่บรรจบนิดนึงค่ะว่าได้เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัววันวันวันตัวไหนของเราคะ
ครับ
หรือเปล่าคะ
สารตาหน้ายางครับผม
อ๋อค่ะ
สาธารณยาง
ค่ะเออแล้วก็เริ่มใช้มามานานแค่ไหนแล้วคะ
เดือนหนึ่งครับผม
อ๋อประมาณประมาณหนึ่งเดือนแต่ก่อนนี่ในในสวนนี่มีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เดือนหนึ่ง
คือคือมันยางหน้าตายครับผม
อ๋อยางยางหน้าตายเยอะหรือยางตายนึ่งนั่นเองนะคะ
อืม
ครับ
เอ๊ะตรงนี้นี่ประมาณกี่ไร่คะที่ที่ทำอยู่
สองไร่เศษครับผม
อ๋อสองไร่กว่าๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยเอ่อที่มีปัญหายางหน้าตายหรือยางตายนึ่งเนี่ยได้ได้แก้ปัญหายังไงไปหรือเปล่าคะ
คือยังไม่มีทางแก้เลยครับผม
เออ ยังไม่มีทางแก้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อ๋อทีนี้เห็นว่าเห็นว่า
แล้วเมื่อก่อนไหลน้ำยางไหลดีไหม
ค่ะ
มันมันไหลติดกัดบ้างอ่ะบางส่วนนะ
อืม
อืม
เอ๊ะต้นยางนี่กี่ปีแล้วคะพี่บรรจบ
แปดปีครับผม
อ๋อแปดปีก็เพิ่งเปิดกรีดได้ได้ไม่นานนี่เอง
อ๋อนี่แปดปีแล้ว
ครับผม
นะคะ
ยางใหม่
ก็ถือว่าเป็นยางยังใหม่อยู่ค่ะ
ตอน ตอนตอนซื้อมาใหม่ๆนี่ ถึงขนาดไม่กล้าใช้
ครับผมใช่ครับ
ถึงขนาดโทรไปขู่เลยนะ
ครับก็กลัว
อ๋อ
เพราะว่า
ครับผม
คือคือเริ่มต้นที่ใครเอาตัวทานหน้ายางมามาแนะนำคะ
ถ้า อ่า
เอ่อพี่แหม่มครับผม
ใครแนะนำ
อ๋อพี่แหม่มนะคะพี่แหม่มมา
พี่แหม่ม อืมพี่แหม่ม
แล้วเห็นว่าบอกว่ายังไงนะคะเห็นได้เมื่อกี้ได้ฟังในรถแหมอยากเจอตัวจริง
อืม
ครับ
ไอพี่บรรจบบอกว่ายังไงนะคะถ้าเกิดว่าใช้ไม่ดีนี่ยังไงคะ
ก็ก็กลัวเป็นสารเร่งครับผม
ครับ
อ๋อกลัวเป็นสาร
ครับ
ถ้าใช้ไม่ดีจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เร่งไง
ครับผม
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
<laughs> โอ้โหนี่
เราฟังนี่สะดุ้งเลยนะ
ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยนะคะ
ครับ
เออ
แต่เราเชื่อมั่นว่าว่าดีแน่นอนค่ะแล้วแล้วใช้ยังไงตอนพี่บรรจบใช้นี่ใช้ยังไงคะวิธีการ
คือตาหน้ายางครับผม
อ๋อทาหน้ายางก็
ครับ
ครับ
คือเอ่อ
แล้ว
ค่ะ
แล้วบางส่วนที่ ที่หน้ายางมันตายผสมน้ำราดที่โคนครับผม
ค่ะ อ๋อรากที่โคนต้นนะคะ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเอาเนี่ยเนี่ยหนึ่งฝา
อืม
ครับผม
ผสมน้ำกี่ลิตร
ผสมน้ำไปประมาณห้าลิตรครับผม
ห้าลิตรแล้วราดโคนต้น
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ห้าต้นราดต้นละห้าลิตรเลยไหม
ไม่
ราดต้นละประมาณกี่ลิตร
ประมาณ
หนึ่งถังได้กี่ลิตรไอ้ห้าห้าลิตรนี่เราราด
ห้าลิตรประมาณ
ได้
ได้กี่ต้น
สามต้นครับผม
กี่ต้น
สามต้น
อ๋อห้าลิตรนี่คือพูดง่ายๆว่าใช้ตัววันวันสารทาหน้ายางพาราเนี่ยก็คือว่าอันนี้คือหนึ่งฝากับน้ำห้าลิตรก็ราดได้มาสามต้น
อ๋อ หนึ่งฝา น้ำห้าลิตร
ครับ
อันนี้คือแล้วเป็นยังไงคะหลังจากราดไปแล้ว
อ๋อ หายไหม
มันก็หายครับผม
อ๋อ
อ๋อเห็นผล
น้ำน้ำยางไหลเต็มหน้าเลยครับผม
ค่ะ
นั่น
อ๋อจากที่ไม่ไหลใช่ไหมคะ
เอ อ
ครับครับ
อ๋อจากที่หยุดไหล
อ๋อนี่ <coughs> นี่ทั้งทาด้วย
อ๋อ
ทั้ง
แล้วก็ราด
ทาด้วย
ตาด้วยราดด้วยครับผม
ทาด้วยแล้วก็ราดโคนต้นด้วยจากต้นที่มีปัญหายางตายนึ่งตอนนี้เอ่อผ่านไปแค่ไหนคะน้ำยางถึงไหล
ครับ ประมาณสัก ไม่ถึงสิบห้าวันครับผม
อ๋อภายในสิบห้าวันน้ำยางก็ไหลมาตามปกติจาก
อืม
ครับ
ที่แต่ก่อนก็เคยไหลแล้วก็หยุดไหลไปเพราะเป็นยางตายนึ่ง
ครับผม
อืม
นะคะแล้วก็เห็นผลชัดแล้วตอนนี้เนี่ยเอ่อปริมาณน้ำยางเนี่ยเพิ่มขึ้นหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับ เพิ่มขึ้นครับผม
จากจากที่เคยได้เท่าไหร่แล้วเพิ่มมาเท่าไหร่คะ
ประมาณสักสิบสามกิโลช่วงนี้ก็เกินไปครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณสักกี่กิโลคะเพิ่มมาสัก
สักสักสองสามกิโล
อ๋อจากสิบสามก็เพิ่มมาประมาณสักสิบหกกิโล
อืม
ครับผม
นี่ใช้ไปแค่เดือนเดียวเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ขวดเดียวด้วยยังไม่หมดด้วยใช่ไหมคะนี่ขนาดใช้แค่ขวดเดียวประหยัดมากๆ
ครับยังไม่หมดเลย ครับ
อืม
เลยนะคะก็ถือว่าคุ้มมากอันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่บรรจบมั่นใจหรือยังทีนี้ ไม่เอาเรื่องกันแล้วใช่ไหมตอนนี้
ก็ไม่เอาแล้ว <laughs> เกิดความมั่นใจขึ้นมาแล้ว
อ๋อเกิดความมั่นใจอ่ะ
อืม
ครับผม
แล้วได้ข่าวมีสวนที่อื่นๆด้วย
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยคิดว่าจะใช้ตัววันวันเนี่ยต่อเนื่องไหมคะ
คือกล้าใจแล้ว
อ๋อกล้าใช้แล้วแล้วก็
อืม
ไม่กลัวเป็นสารเร่งแล้วนะคะถ้างั้นเนี่ยอยากให้พี่บรรจบฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อาจจะมีปัญหายางตายนึ่งหรือต้องการเพิ่มผลผลิตน้ำยางหน่อยค่ะว่าเขาควรจะมาใช้ตัวสารทาหน้ายางตัวนี้ไหมคะค่ะ
ครับครับ ก็สมควรที่จะมาใช้กัน ทุกสวนทุกแปลงครับผม
ครับ
อืมค่ะ
คือคือมันใช้ได้ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดคนแถวนี้เขา เขาบอกจะมาถาม จากพี่จบ
ครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับทาหน้ายางเนี่ย
ครับผม
กล้าบอกเขาไหม
กล้าบอกเต็มปากเลยครับผม
อืมโอ้โหค่ะ
เต็มปากเลยนะอ่า
ครับ
ค่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะตอนนี้โอ้โหมั่นใจมากนะคะท่านผู้ชมคะนี่คือคำยืนยันจากตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สารทาหน้ายางพาราตราวันวันที่พัทลุงแห่งนี้ค่ะ
ครับผม
วันวันวัน
สารฝันเกษตรกรรมทำเพื่อเกษตรกรเยี่ยมจริงๆ
สานฝันเกษตรกรรม ทำเพื่อเกษตรกร เยี่ยมจริงๆ ขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านหนองเกต ตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเห็นเรามากันเยอะเลยแล้วก็วันนี้ผมมากับ คุณพรพินันท์มิตรดีหรือพี่เพนนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย ประจำอำเภอชะอำเนาะ
ค่ะ
เออนะขณะนี้เราอยู่ในไร่ของพ่อแก่ ท่านหนึ่งนะฮะและอยากให้ท่านแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมครับ
ครับ ผมนายแฝนเสี่ยงฉิน
ครับ
เป็นเจ้าของสวนยางแปลงนี้นะครับ
เอเฮียแปลงนี้ประมาณกี่กี่ไร่ฮะ
แปลงนี้ประมาณยี่สิบห้าไร่ครับ
อายุยางนี่เป็นยางใหญ่แล้วประมาณกี่ปีครับ
ครับ ยางอายุมันได้เจ็ดปีแล้วครับ
อืมเจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
ครับสาเหตุที่เราต้องมาคุยกับเฮียแฝนเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่า เฮียแฝนได้เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตราวันวันวันนะจาก ตัวสารสารทาหน้ายางนะฮะตราวันวันวันก็คือที่เฮียกำลังถืออยู่นี้
ครับ
นะครับอยากจะให้เฮียเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนที่จะมาใช้ตัวนี้เนี่ย ผลที่เราได้น้ำยางที่เราได้จากการกรีดนั้นตกได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้มันก็คือยางเพิ่งเปิดเริ่มเปิดกรีดใหม่นี้ก็ยางออกไม่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็พอดี ได้คำแนะนำจากนายประสานนะครับ
อ๋อ
ธนา
อ่าอ่าอ่า
วิริยะ
ธนวิโรจน์
ธนาวิโรจน์นะครับแนะนำ
ครับครับ อืม
ให้ใช้สารทาหน้ายางตัวนี้ครับ
แต่ก่อนนี้ได้ได้กี่ได้กี่ได้กี่แผ่นเออ
อ่า
ทีแรกก็วันหนึ่งก็ได้สิบสี่แผ่นครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนก่อนหน้าที่จะมาใช้ตัวนี้ครับ
เมื่อก่อนก่อนหน้าที่ใช้ยาทาหน้ายางตัวนี้ครับ
แล้วก็ตัดสินใจมาใช้ตัวนี้
ครับครับทีแรกก็ไม่กล้าไม่ค่อยกล้าใช้ครับ
อืม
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 พอดีอาจารย์เขาบอกว่าถ้าใช้ไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน
เออครับ
อ๋อ
อ่าผมได้ได้ตัดสินใจ
เอาเอาคอขึ้นเขียงให้เลย
ครับ อ่าเลยเลยทดลองดูครับ
เออ อ่า
อ่าผลออกมาก็คือ พอทาได้สักห้าวันก็มีการเปลี่ยนแปลงน้ำยางออกมากขึ้น
อืมน้ำยางไหลเพิ่มขึ้นเห็นชัด
ครับเห็นได้ชัด
แล้วแล้วมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ
ใช้มาประมาณ สักถึงกี่วันแล้วได้ผลผลิตเท่าไหร่สูงสุด
ก็ผมทาอยู่สองช่วงครับประมาณยี่สิบวันแล้วผมทาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
สี่สิบ อ๋อ
อืม
ก็จากช่วงแรกที่เริ่มใช้ก็ประมาณสี่สิบวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ล่าสุดก็ได้สี่สิบสองแผ่นครับ
โอ้โห
โอ้โห
พี่น้องเกษตรกรฟังอย่างนี้ พี่น้องเกษตรกรไม่รู้ว่าจะดีใจแทนหรือว่าจะจะตกใจเพราะว่าผลผลิตมันเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เฮียแฝนมีความ เอ่อ คิดว่า ผลผลิตที่ได้เนี่ยกับสวนยางเราเนี่ยพอใจไหมฮะ
เป็นที่น่าพอใจมากครับ
อืม
เราจะใช้ต่อไหม
อ่าต้องคงต้องใช้ต่อแล้วครับได้ได้ผลดีขนาดนี้ครับ
เออ ครับครับนอกจาก สารทาหน้ายางที่ใช้อยู่แล้วประทับใจแล้วตัวไหนอีกที่ยังใช้ที่ใช้ของเรา
ตอนนี้ก็มีปุ๋ยเม็ด
ครับ
ตัวนั้นนะคะ
ของวันวันวันนะครับคือสูตรยางพาราตัวนี้แหละครับ
ก็คือสูตรยางพาราตัวนี้ ครับ
ค่ะ
ผมได้ใช้
ครบหมดทุกตัวใช่ไหมคะอ๋อ
ครบหมดทุกตัวนะพร้อมทั้งไคโตซานและ
ครับ
หมูค้างคาวนะ
เห็นบอกว่ามาใช้
ไคโตซานตัวนี้นะคะตัวนี้
ไอตัวไคโตซานแล้วก็ มูลค้างคาวสกัดด้วยใ
อืม
อ่าใช่ครับผมฉีดอ่าฉีดโคนต้นถึงสู่ยอดเลยครับ
ช่ไหม ทำยังไง ไล่ตั้งแต่นี่เลย
อ่าใช่ครับจากโคนขึ้นยอดเลยครับ
ฉีดขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
อัตราใช้
คือยังไงผสมกันยังไงก่อน
อัตราใช้ผมก็ใช้น้ำหนึ่งพันลิตรนะครับ
ค่ะ
อ่าเอาไคโตซานหนึ่งลิตรอ่าคนน้ำเข้ากันเสียก่อนนะครับ
ทานก่อน ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามูลค้างคาวใส่ไปอีกหนึ่งลิตรอ่าครับ
เทตามลงไป
อืม
เป็นเป็นสองอย่างบวกกันครับ
อืมแล้วก็ฉีด
แล้วก็ฉีดอ่าจาก
ตั้งแต่โคน
จากพื้นดินสู่ ยอดเลย
ขึ้นใบ
ครับ
โอ้ฉีดยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าไม่ยากครับเครื่องเดี๋ยวนี้เครื่องฉีดมันปรับได้ครับ
อ๋อใช้เครื่องใช้เครื่องพ่นเลยใช่ไหม
พ่นเลยครับ
เออสวนไหนจะใช้วิธีการของเฮียแฝนเนี่ยเพื่อที่จะดูแลสวนยางทั้งลำต้นสภาพดินอะไรต่างๆเนี่ยสงวนสิทธิ์ไหม
อ่า ไม่ครับผมยินดีแนะนำครับครับยินดีครับครับ
ทำได้เลยนะอยู่ที่ความขยันของเรา แล้วผลจากการฉีดทั้งไคโตซานกับมูลค้างคาวเนี่ยตอนนี้ผมสังเกตดูที่เปลือกยางเนี่ยสวยมาก
ครับครับผิวนวลครับ
นะฮะ อืม
ฉีดแล้วผิวนวลมากครับ
แล้วก็ใบก็
ใบใหญ่ครับใบใหญ่
ใหญ่ นะลักษณะที่ใบใหญ่ใบหนานี่มันจะทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงดี ซึ่งจะนำมาสู่ของน้ำยาง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ นะฮะอ่ะทีนี้ก็ เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการของเราอยู่คงอยากจะสอบถามรายละเอียดมากขึ้นแต่ว่าเวลาเราน้อยแต่อย่างนั้นอยากจะให้เฮียแฝน ฝาก ฝาก ความประทับใจตรงนี้เนี่ยไปถึงพี่น้องเกษตรกร เพราะตอนนี้ราคายางพารากำลังดีวันดีคืนครับ
ใช่ครับตอนนี้ราคาดีมากครับเอ่อก็อยากจะชักชวน
เชิญครับ
อ่าชาวไร่เอ่อชาวสวนยางทุกท่านนะครับ ถ้าอยากให้ได้น้ำยางมากก็
ครับ
อ่าอ่าผมขอแนะนำใช้ ยาทาหน้ายางของวันวันวันนี้แน่นอนครับ
ครับแล้วที่
ยางออกมากขึ้นแน่นอน
ครับจากนั้น นะอยากจะให้เฮียแฝนบอกเบอร์โทรศัพท์ถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
อ่าครับครับ อ่าเอาติดต่อผมได้ทุกเวลาครับ อ่าโทรศัพท์เบอร์ก็ศูนย์แปดหนึ่งเ
อืม
ศูนย์แปด
จ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าหกครับ
อ่า
ครับ
ขึ้นอยู่หน้าจอด้วยนะฮะ
ครับ นี่คือตัวอย่างของเฒ่าแก่แฝนนะฮะคนแถวนี้เนี่ยจะรู้จักท่านว่าเฒ่าแก่แฝนเพราะว่าเป็น เกษตรกรรายใหญ่ซึ่งมีสวนยางพาราแล้วก็สวนอื่นๆนับพันไร่แล้วท่านเป็นคนแรกที่ตัดสินใจใช้สารทาหน้ายางตราวันวันของเราที่อำเภอหัวหินแล้วก็ประทับใจมาก วันวันวัน
สานฝันเกษตรกรรมทำเพื่อเกษตรกรเยี่ยมจริงๆ
เกษตรกรรมทำเพื่อเกษตรกรเยี่ยมจริงๆ ขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านหินข้อควายตำบลบ้านนาอำเภอปะเหรียญจังหวัดตรังนะครับแล้วก็อยู่กับพี่อารมณ์นะพร้อมด้วย ภรรยาคุณอะไรครับ
อี
นี้
ฮะ
อีก
พี่อีทพี่อีทนะครับเดี๋ยวพี่อีทช่วยพูดดังๆนิดหนึ่งเพราะว่าเสียงมันจะนะท่านผู้ชมจะได้ฟังเสียงพี่อีทด้วยนะครับ ก็ ทั้งสองท่านเนี่ยได้ใช้สารบำรุงหน้ายางตราวันวันวันไปแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยติดตามมาเพื่อที่จะสอบถามเพิ่มเติมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสวนยางของพี่นะครับ พี่เริ่มจากพี่อีทก่อนหรือพี่อารมณ์ก่อนดีเอาพี่อารมณ์ก็แล้วกัน พี่อารมณ์ครับในสวนที่พี่ใช้อยู่เนี่ยมันมีปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหายางหน้าตาย
ครับ
อะไรคือยางหน้าตายพี่
ยางไต่ไต่หนึ่ง
ยางไต่หนึ่ง
กับไต่หนึ่ง
ครับยางไตนึ่งนะฮะ
ทางใต้ก็เรียกสายหนึ่ง
เออมันมันมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงยางไตนึ่ง
เออ ยางไต่หนึ่งนี่กรีดยางไม่ออก
ครับ
กรีดยางไม่ออกเนี่ย
หมายความว่ามีแต่ต้นกับเปลือก
มัน
กรีดแล้วก็ไม่ไหลเลย
ครับ
น้ำไม่มี
นะครับ ครับถ้าถ้าสวนหนึ่งมียางไตนิ่งเยอะๆนี่เป็นยังไงพี่อีทครอบครัวนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
เดือดร้อน
เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนรถค่าเทอมลูกเดือดร้อนหมดเลยนะฉะนั้น ชาวสวนยางกลัวที่สุดก็คือกลัวยางไตนึ่ง
ยางสายหนึ่ง
ก็ตาย
ถูกไหมครับ
ครับ
นี่นี่นี่ที่สำคัญมากเลยนะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยพี่อารมณ์กับพี่อีทดูแลกันยังไงครับ
เขาเนี่ยจ่ายวันนี้ตะวันวันวันเนี่ยว่าตัวต้า
ใช้สารบำรุงหน้ายางตราวันวันวันเอามาทาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับพอต้าแล้วเดี๋ยวก็มันเหลือมอก เหลือมอก
ทากี่ครั้งครับพี่อีททากี่ครั้งน้ำยางออก
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวเลย
ค่ะ
ทาเสร็จปุ๊บไว้กี่วันไปไปไปคือต้นนี้มันตายมากี่กี่วันละกี่เดือนละ
กี่ปีหลาย
ไปนานแล้วเป็น
ตาย
ปีแล้ว
ปีอะ
มาเป็นชาติแล้ว
หลายปีแล้ว
คือคือตายมาหลายปีแล้ว คือพูดง่ายๆว่าสนิทไปแล้วเพราะงั้นเถอะนะครับมีแต่ต้นกับใบ
ค่ะ
ครับ
ต้นใบแล้วก็เปลือกมีให้เห็นอยู่แค่นั้นนอกนั้นไม่ได้ชื่นชมอะไรเลย เป็นมานานแล้วก็เอาสารทาหน้ายางตราวันวันนี้ไปทา
ครับ
ทากี่ครั้ง
ได้กลางกลางเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
ทาครั้งเดียวนะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงพี่พี่อิท
ค่ะมัน มัน
มันก็
มันมีน้ำมันยางมันมีน้ำยางขึ้นมาค่ะ
ไป พอไปกรีดปุ๊บ น้ำยาง ไหลออกมาเลย
อ่า
ค่ะค่ะ
ด้วยการทาเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้นี่คุณมหัศจรรย์มากเลยนะครับแล้วเป็นเยอะไหมพี่ในสวนของพี่เนี่ยเป็น
ก็อ่าเป็น
หน้าตาเยอะไหม
เป็นไร่ตอนครับ
เป็นหลายต้นแล้วตอนนี้ได้รักษาทุกต้นหรือยัง
เราอันนี้ก็เริ่มรักษาเรามัน
เนี่ยก็เริ่มอันนี้
อ๋อพอเริ่มรักษาก็เริ่มหาย
รักษามาค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้น ต่อไปพี่อีทกับพี่อารมณ์นี่จะต้องเอาไปทาทุกต้น เพื่อรักษาให้มันหายแล้วผมก็จะเอามาถ่ายรูปในสวนให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เอาละอีกท่านหนึ่งสุภาพบุรุษที่นั่งอยู่ข้างผมนี่ก็นั่งนิ่งทีเดียวนะเป็นกองเชียร์
ครับครับ อึ้งครับอึ้ง
คุณสุภาพ เนื่องเนื่องจากว่าทางพี่อารมณ์กับพี่อีทเนี่ยเป็นทีมงานของคุณสุภาพอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เห็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ วันวันวันของเราแล้วก็กับพี่อารมณ์คุณสุภาพรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ คือเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็เจอมาหลายเคสแล้ว
ครับ
ครับก็คือจากการ
ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น
ก็ก็ก็ตื่นเต้นกับพี่เขาด้วย
ตื่นเต้นนะครับ
เพราะว่าตื่นเต้นมาทุกที่เพราะว่าเขาใช้ตัวนี้แล้วก็มีปฏิกิริยาอย่างนี้ก็คือตื่นเต้น
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
ทั้งหมดเลยว่าเออทำไมมันใช้ดีจัง
อืม ครับก็คือ
จากที่ว่ากรีดไม่ได้ไม่มีน้ำยางแล้วเนี่ยก็พออันนี้ไปใช้เนี่ยก็สามารถมีน้ำยางขึ้นมาได้อีก
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนของพี่อารมณ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นสวนเก๋ากึก
ครับใช่ดูแล้วยางนี่แบบ
คือเราต้องเรียกเราต้องเรีว่าโคตรยาง
โชคโชน ผ่าน ประสบการณ์มาเยอะมากครับ
เพราะว่าอายุร่วมสามสิบปีแล้ว
ครับ
นะคือมันควรจะตายไปตั้งนานแล้วนะมันจะกลับฟื้นมาให้เราได้กรีด
ค่ะ
ครับ
ยังมีน้ำยางออกมาให้ได้รับเงินอีกนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ได้รับจากสารทานายางตราวันวันวัน
ครับ
ทีนี้อยากจะให้พี่อีทกับพี่อารมณ์ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรซึ่งมีปัญหาเดียวกันนี่แหละไม่ว่าจะอีสานเหนือ
เยอะเลยทั่วประเทศ
ตะวันออกภาคใต้เรา
ครับ
เจอปัญหามากเรื่องทางยางหน้าแห้งเนี่ยนางกรีดไม่ออกเนี่ยเอาพี่อีทฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยครับ พี่อีทเขินนะครับ
ให้ไปร่มนะ
เอาอย่างเงี้ยเอาพี่ลมพี่อารมณ์เอาพี่อารมณ์เชิญครับ
อ๋อ ครับเราพี่น้องเราต้นยางเนี่ย
ไอ้น้องว่า
ครับ
ยางไต่ไต่นึ่ง
ครับ
ก็ผมจ่ายว่าไม่แต่ปันวันวันนี่ก็จ่ายแล้วน้ำยางมันออก
ครับ ทาที่หน้ายางเลย
ไต่หน้ายางเลย
ครับ
ถ้าว่าไอ้นี่ก็ตาตักมาแล้วสามวันเลยก็ไปเรื่องกรีดเลยมันออกมา
ทาแค่สองสามวันเอง
ครับแล้วก็
นะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วตามสูตรมันเนี่ยเราทาไว้ประมาณเจ็ดวันแต่พี่อารมณ์เนี่ยทาไว้แล้วทาแล้วตั้งไว้สามวันแล้วก็ไปกรีด
ค่ะท่าเลยค่ะกรีดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไหลออกมาเลยโอ้นี่มหัศจรรย์มากนะครับอ้าวคุณสุภาพฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับ
อ่าเรือมอง
ครับก็ผมขอฝากท่านผู้ชมที่มีสวนยางทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ว่าลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตราวันวันวันดู
ครับ
เพราะว่าแถวทางใต้เนี่ยตอนนี้เขามั่นใจแล้วก็เป็นที่ฮือฮากันมากว่า
ครับ
น้ำยาตัวเนี้ย ทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ทาแล้วยางตายนึ่งขนาดที่ว่าไม่ออกแล้วเนี่ยทำไมถึงมันออกก็ลองไปใช้กันดู
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าว่า มีใครสนใจรายละเอียดยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้
ครับ ครับคุณสุภาพมีเบอร์ไหม
ก็ผมก็ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า ห้า
ครับ
ห้า ห้า เก้า สองครับ
ครับนี่คือ